สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการถนอมกล้วยสุกนะคะโดยที่เราจะต้องการเก็บไว้มันให้นานๆนะคะโดยที่อันนี้เนี่ยมันใกล้จะสุกแล้วเนาะเราก็ไม่มีตู้เย็นนะคะแต่ว่าเราจะมาใช้ในวิธีที่เราหามาในเน็ตนะคะก็คือการตัดกล้วยออกจากหวีนะคะเป็นผลๆค่ะแล้วก็ฝานฝานอันนี้ออกจากกันแยกออกจากกันนะคะจากนั้นเราก็ใช้พลาสติกหรือว่าแรปค่ะมาห่อปลายขั้วตรงนี้นะคะเพื่อที่มันจะได้สุกช้านะคะโดยที่เราก็ไม่มีนะคะง่ายๆเลยเราก็ใช้พลาสติกบ้านๆธรรมดานี่แหละค่ะแล้วก็ใช้หนังยางนะคะในการมัดค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดท้ายด้วยสกอตเทปนะคะ เมื่อเราทำเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะห่อด้วยพลาสติกนะคะมัดด้วยหนังยางแล้วก็ใช้สกอตเทปปิดอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อความแน่นค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะเราก็เอาไปวางไว้ในภาชนะปิดนะคะเป็นคล้ายๆปิ่นโตใหญ่ๆก็ได้นะคะแต่ว่าเราไม่มีเราก็จะใช้อันนี้นะคะ นี่อันนี้นะคะเราก็ใส่กล้วยของเราลงไปเลยนะคะแบบนี้เลยใส่ลงไปเลยนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ฝาปิดนะคะ อย่างอันนี้เองนะคะก็ใช้เป็นหม้อหุงข้าวนะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วนะก็เก็บเอาไว้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้ฝาปิดเนี่ย ตรงกลางปิดแบบนี้นะคะปิดให้สนิทเลยค่ะแล้วก็รอเวลานะคะว่าอีกสักสี่ห้าวันเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าจะเป็นยังไงนะคะหาอะไรหนักๆมาทับไว้แบบนี้ค่ะมันจะได้นี่นะคะ แล้วก็มีแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอากล้วยไป แช่ในน้ำอุ่นนะคะประมาณห้าสิบองศา ก็คือเราเอาน้ำเดือดไปต้มเสร็จแล้วก็มาผสมน้ำเย็นให้มันเป็นน้ำอุ่นแล้วก็เอากล้วยเนี่ยไปแช่แช่เสร็จแล้วก็เอากล้วยไปแขวนตากไว้ผึ่งไว้ในที่แห้งๆนะคะเพื่อที่จะถนอมให้มันสุกช้าลงนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาสามผลเนี่ยไปทำเพื่อพิสูจน์ว่า แบบไหนมันจะสามารถเก็บได้นานกว่ากันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะและนี่น้ำก็เดือดประมาณ ห้าสิบองศาแล้วนะคะเราก็เอากล้วยลงไปจุ่มแบบนี้เลยนะคะ เมื่อจุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามันไป ตากแขวนแห้งๆไว้นะคะแล้วเดี๋ยวผ่านไปห้าวันสี่วันเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะคะ และนี่นะคะเราก็แขวนเอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลกันนะคะว่าอะไรจะได้ผลดีกว่ากันนะคะระหว่าง ใส่ ใส่ในภาชนะปิดนะคะแล้วก็ระหว่างแขวนแบบนี้เนาะ โอเคค่ะนี่ก็ผ่านไปแล้วนะคะห้าวันเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นสีอะไรยังไงนะคะ ว้าวสรุปคือ กล้วยยังไม่เสียเลยนะคะนี่ยังดีๆอยู่เลยนะคะถือว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลดีมากเลยนะคะ นี่ดูเลย สียังสดเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ กล้วยเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกล้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าสีสันก็ยังโอเคดูได้อยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันเลยนะคะ อันนี้เราจะแกะให้ดูสดๆเลยนะคะว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงเนาะ ก็คือเนื้อก็คือยังดีปกติหมดทุกอย่างเลยนะคะแค่แบบสีข้างนอกสีดำเนาะ นี่ก็คือใช้ได้ผลทั้งสองวิธีเลยนะคะแต่ว่าวิธีที่แบบเก็บกล้วยไว้แบบนี้นะคะจะถือว่ามีความสดมากกว่าเนาะแล้วก็อยู่ได้นานกว่านะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย